นี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับ การสตาร์ทเครื่อง พ่นปุ๋ยครั้งแรกนะครับผมเริ่มต้นก็คือ ต้องมาดูน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมัน ตัวนี้เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ ซึ่งสตาร์ทติดง่ายมากเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้น นะครับ ได้นำเครื่อง2จังหวะไปใช้ได้ แล้วก็รู้วิธีการ เปิดปิดแล้วสตาร์ทเครื่อง หนึ่งก็คือต้องใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันแล้วก็ มาเปิด น้ำมันตัวนี้นะครับ ปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เปิดให้น้ำมันมันเดินนะครับ โดยเปิดน้ำมันนะครับ แล้วก็โช้ค ต้องเอาโช้คขึ้นนะครับโช้คขึ้นเรียบร้อยแล้วก็คันเร่งตัวนี้นะครับ มาดู ใกล้ๆตัวนี้คันเร่ง สีแดงนี้คันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นการเปิด เขาเรียกว่าหัวจ่ายปุ๋ยนะครับ จะให้พ่นออกมากออกค่อยนะครับ ตัวนี้ข้างในนะครับ ถ้าเราเปิดสีดำขึ้นนะครับ สีดำตัวนี้นะครับ หัวเปิดปุ๋ยมันก็จะ ปล่อยปุ๋ยออกไป หรือปล่อยเมล็ดพันธุ์ออกไป แรงค่อยขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้คือ เร่งปุ๋ยเร่งเมล็ดพันธุ์ออกนะครับ จะออกค่อยออกแรงนะครับ มีเกียร์บอกนะครับ มีระดับบอก1 2 3 4 5 ถึง 10นะครับ มีระดับบอกนะครับ ส่วนถ้าเรากำลังสตาร์ทอยู่ต้องให้อยู่ที่ศูนย์นะครับ อยู่ที่ศูนย์ ตัวนี้นะครับ เราสตาร์ทเครื่องเราต้องเอาขึ้นมานะครับ อยู่ที่ประมาณ3หรือ4ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นการเปิด ครั้งแรกนะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านที่สามารถที่จะมาใช้เครื่อง พ่นปุ๋ยนี้ได้นะครับ วิธีการสตาร์ทก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ เหยียบก็ได้นะครับเหยียบเพื่อที่จะไม่ให้อะไรเคลื่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทเลยนะครับ เพราะว่าเราดึงคันเร่งขึ้นแล้ว แล้วก็สตาร์ท นี้ก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ สตาร์ทก็ต้องสตาร์ทไว้สัก 2-3 นาทีแล้วค่อยทำงานนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันมันทำงานนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการปิดนะครับ ก็ต้องมาปิดตรงนี้สีแดงนะครับ กดลงที่ศูนย์มันก็ดับนะครับ โอเคครับ